ความยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งกับงาน THAIFEX-ANUGA ASIA 2022 งานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่และครบวงจรที่สุดแห่งเอเชีย ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24-28 พฤษภาคม 2565 ซึ่งงานนี้เป็นเวทีโชว์ศักยภาพด้านอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินหน้าอีกครั้ง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบไฮบริดโดยผสมผสานการจัดงานบนพื้นที่จริง On Ground Trade Show และงานแสดงสินค้าเสมือนจริง Virtual Trade Show นับเป็นมาตรฐานใหม่ของการจัดงานที่ทำให้ธุรกิจเชื่อมต่อถึงกันได้แบบไร้ขีดจำกัด THAIFEX-ANUGA ASIA 2022 เป็นโอกาสสำหรับผู้ซื้อที่จะได้พบปะเจรจากับผู้ผลิตชั้นนำ ค้นหาผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม วัตถุดิบบรรจุภัณฑ์และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบรับไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยงานจะแบ่งออกเป็นวันเจรจาธุรกิจ วันที่ 24-27 พฤษภาคม 2565 ช่วงเวลา 10 โมงถึง 6 โมง และวันค้าปลีกคือวันที่ 28 พฤษภาคม 2565 ช่วงเวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ซึ่งงานนี้ทางบริษัท Duchess ก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมเช่นกัน โดยงานนี้เราได้แบ่งนำเสนอบริการออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ บริการ OEM รับผลิตและให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่สนใจจะมีแบรนด์กาแฟแคปซูลเป็นของตนเอง บริการ Hotel Solution ชุดสินค้าเพื่อยกระดับมูลค่าและความสะดวกครบวงจรสำหรับโรงแรม บริการ Member Package สำหรับลูกค้าองค์กรหรือผู้ที่ชื่นชอบในการดื่มกาแฟ รวมถึงกลุ่มธุรกิจที่มีความสนใจในการนำผลิตภัณฑ์ของ Duchess ไปจัดจำหน่ายยังต่างประเทศ โดยในปีนี้บูธของเราได้รับความสนใจและการตอบรับเป็นอย่างดี